เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคลิปเสียง แต่ก็ไม่มีสื่อมวลชนวงไหนเลยที่กล้าเอามาเปิด นอกจากเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิคลิปเสียงที่พูดออกมาเนี้ยเสียงคนที่พูดนี้คือเสียงคนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน และคือคุณสุภาปิยจิตติ คลิปพูดอย่างนี้ครับไล่ออกปลดออกนะ แต่อาญามาติดคุกนะ แต่คุณไม่ต้องห่วงผม เดี๋ยวปปช.ก็ส่งกลับมาหาผมมาทำเองนะ ทุกเคสที่ผมทำไม่มีปปช.รับหรอก แต่มีการพูดตรวจสอบทรัพย์สิน ตอนนี้ท่านสุภา แล้วก็ปปช.ในฐานะมีสถานภาพเป็นองค์กรอิสระที่ต้องทำงานด้วยความโปร่งใสยึดถือความถูกต้องและดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ถึงปล่อยให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงได้ หลังจากที่เรื่องนี้เผยแพร่ในวงกว้าง นักข่าวไปถามท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ท่านก็กระโดดตัวยาวเลย เหมือนถูกแมงป่องต่อย ท่านบอกไม่ได้แล้วต้องสืบสวนให้ดี เอาความจริงให้ปรากฏ และก็จะกระเทือนไปถึงสำนักงานปปช.ด้วยในฐานะเป็นองค์กรอิสระต้องทำความจริงให้ปรากฏ คนเรานะท่านผู้ชมครับ มักจะมีความโอหังมะมังกาอยู่ในตัว